สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกๆท่านนะคะ พบกับทางช่องของเราเช่นเคยนะคะ ทุกคนยังอยู่ในแปลงมันสำปะหลังของเราอายุ 5 เดือนแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูว่าเราจะบำรุงยังไง หัวมันสำปะหลังของเราที่ปลูกไว้ถึงจะได้รับผลผลิตสูง แล้วก็หัวใหญ่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ควรฉีดพ่นฮอร์โมนไหม คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ทุกท่าน เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ เทคนิคการปลูกมันสำปะหลัง การดูแลมันสำปะหลังที่ถูกต้อง ซึ่งทุนน้อยสำหรับผู้ที่ทุนน้อยนะคะ ทุกคนว่าเราจะทำยังไงหัวมันสำปะหลังของเราถึงจะโต เคล็ดลับดีๆก็คืออันดับหนึ่งนะคะ พื้นดินของเราต้องโรยด้วยขี้ไก่แกบนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันสำปะหลังของเราต้องการขี้ไก่แกบ ซึ่งเป็นปุ๋ยสูตรอินทรีย์นะคะ รวมทั้งมีปุ๋ยเคมีร่วมด้วย ถึงจะไปกันได้นะคะ ทุกคนมันสำปะหลังเขาจะเป็นพืชที่ดูแลจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ ทุกคนสำหรับผู้ที่มีฝีมือที่ชัดเจนก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนกว่าเราด้วยนะคะ ทุกคนขออภัยว่าทางเราไม่ได้เก่งถึงขั้นขนาดมาบอกมาสอนทุกๆท่าน แต่เราได้คลุกคลีอยู่กับสวนกับการทำไร่มันสำปะหลัง ความรู้เล็กๆน้อยๆอาจจะบิดเบือนไปบ้าง ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ แต่ทางเราได้แนะนำในทางที่เราได้ทำมานะคะ ทุกคนมาดูพร้อมๆกันค่ะทำยังไงมันถึงจะหัวใหญ่ พี่น้องของเราการปลูกระยะของต้นของเขาจะอยู่ที่ 70 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะทุกคน 70 เซนติเมตรและระยะของร่องของเขาเมตร 20เลยนะคะ ทุกคนนี่เขาจะเป็นช่วงที่กว้างมากๆ เพราะว่าเขาเน้นให้หัวมันลงที่แถวแบบนี้มากกว่าที่จะปลูกยกร่องถี่นะคะ ตัวนี้คือเคล็ดลับของเขาและอีกอย่างหญ้าสารกำจัดวัชพืชเราต้องฉีดพ่นทุกระยะไม่ให้หญ้าเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วเวลาเราปลูกปุ๊บมีการรองพื้นด้วยค่ะทุกคน การรองพื้นของเราคือสูตรเสมอนะคะ หรือไม่ก็ปุ๋ยสูตร 13 13 21 แต่เราอันดับหนึ่งคือเราต้องโรยขี้ไก่แกบก่อนนะคะ ทุกคน 13 13 21 รองก้นหลุม ต่อมาสักประมาณ 1 เดือน ฉีดพ่นปุ๋ยเกล็ดเลยค่ะทุกคน ฉีดพ่นปุ๋ยเกล็ดนี่คือปุ๋ยแนนซี่สูตร 20 20 20 นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นทุ่งเศรษฐีหรือหวีทองก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นทุ่งขอให้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะทุกคนใส่ 2 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่าน พี่น้องของเราสังเกตดูมันสำปะหลังของเราแปลงนี้จะไม่มีโรคเลยนะคะ ทุกคนนี่ เขาดูแลอย่างดีเลยนะคะ การดูแลเราจะฉีดฮอร์โมนค่ะทุกคน ฉีดฮอร์โมนของเรานี้ก็คือฮอร์โมนงาม มีขายอยู่ทั่วไปนะคะ ทุกคนเราก็ไม่ได้เอาฉลากมาให้ดูเนาะเพราะว่าฮอร์โมนงามปกติแล้วเราจะใช้เป็นพวกที่สำหรับพืชเราเขียวขจีแบบนั้น แต่ส่วนมากฮอร์โมนงามเขาจะแพงค่ะทุกคนทางเราก็นิยมใช้แต่ปุ๋ยเกล็ดเป็นหลักนะคะดูกันค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ของ CFR 98 นะคะทุกคนนี่ ตัวนี้จะเป็น CFR 81 นะคะ เมื่อสักพักนี้ CFR 98 หรือ 89ป้าจอยยังไม่แน่ใจนะทุกคนอาจจะพูดผิดพลาดไปนะ แต่ตัวนี้เป็น CMR 81 แน่นอนค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้ CMR 89 หรือเปล่า หรือ 98 <laughs> ป้าจอยไม่คุ้น เพราะว่าแปลงนี้เขาจะเพิ่งเอามาปลูกค่ะทุกคนขออภัยถ้าหากพูดผิดนะคะ 89 หรือ 98 ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมานำเสนอให้เดี๋ยวถามเจ้าของแปลงก่อนนะคะทุกท่าน เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นก้านแดงความแตกต่างของเขามันจะเป็นก้านแดงเนาะแต่เมื่อสักพักนี้ CMR 81 เนี่ยเขาจะเป็นก้านสีแดง เมื่อสักพักนี้เขาจะเป็นก้านสีขาวค่ะทุกคนนี่ CMR 81 ก้านสีแดงนะคะเขาจะปลูกผสมกัน CMR ตัวนี้จะเป็นก้านสีขาวค่ะทุกคนดูนะคะ แล้วเรามาดูรอดูว่าผลผลิตของเราจะเป็นยังไงนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ